และต่อมาในฟีเจอร์ใหม่อันที่ หก นะครับผม คือฟีเจอร์ที่สามารถบันทึกทุก command ทุกๆการเคลื่อนไหวในคอมพิวเตอร์ของคุณได้ด้วยฟังก์ชันที่ชื่อว่า Step Recorder ครับ ผมบอกเลยครับว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยน่าจะต้องถูกใจเจ้านายหัวหน้าแผนก ประธานบริษัทหรือใครก็ตามในในสายงานสำนักงานที่มีลูกน้องเนี่ยจะต้องดูแลลูกน้องเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณน่าจะชอบฟีเจอร์นี้เป็นพิเศษนะครับผมแล้วก็ในทางตรงกันข้ามเนี่ยครับเราลูกน้องทั้งหลายที่มีหัวหน้าที่ที่เป็นลูกจ้างเขาเนี่ยน่าจะค่อนข้างกังวลแล้วก็กดดันตัวเองกับไอ้เจ้าฟีเจอร์ Step Recorder นี้พอสมควรเลยครับเพราะว่าอย่างที่ว่าไปครับผม Step Recorder เนี่ยมันสามารถบันทึกทุกๆการเคลื่อนไหวทุกๆการคลิกการกดคีย์บอร์ดอะไรของคอมพิวเตอร์ของเรา ได้หมดตั้งแต่เราเริ่มกด Record ครับผมโดยวิธีการ access เข้าใช้งานฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยครับคุณเนี่ยครับเข้ามาที่ปุ่มแท็บ Search แล้วก็พิมพ์ว่า Step Recorder มันก็จะมีขึ้นมาให้นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันครับ นี่ครับแถบนี้ที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยคือตัว Step Recorder ครับการใช้งานก็คือคุณกด Start Record ปุ๊บสีแดง เนี่ยครับมันก็จะอันนี้อ้าวมันค้างๆเบลอๆเอาใหม่ครับเนี่ยครับ ถ้าเกิดขึ้นหน้าอย่างนี้ขึ้นมาแปลว่ามันเริ่ม Record แล้วครับผมก็คือหลังจากเนี้ยเราคลิกตรงไหนเราลากอะไรเรากดโปรแกรมอะไรบ้างเรา มีการ crop รูปมีการทำอะไรขึ้นมาก็ตามเนี่ยครับผมเข้าเว็บไหนก็ดีอ่านข่าวบอล อะไรแบบนี้ กดเข้าไปดูรูปไหนแบบนี้ครับก็จะเห็นหมดเลยครับว่า มีการเคลื่อนไหวใดๆบ้างในหน้าคอมพิวเตอร์ของเราครับ แล้วก็ที่มันเจ๋งไปกว่านั้นนะครับคือพอหลังจากเรา record เสร็จเนี่ยพอเราพอใจกับการทำงานแล้วเนี่ยเรากด stop record ปุ๊บ นี่ครับ Windows จะทำการส่งรายงาน step by step ออกมาให้เราดู แบบอย่างละเอียดเลยครับผมจะเห็นหมดเลยว่าอ่ะเนี่ย step หนึ่งวันที่นี้นี้เวลานี้ user เนี่ยใช้กดเมาส์ซ้าย user มีการ drag มีการลากอะไรอย่างนี้กดโปรแกรม Excel กดโปรแกรม Word หรือว่ามีการเนี่ยครับผมทุกๆการเคลื่อนไหวหมดเลยครับเราเข้าเว็บอะไรเราเข้าไปที่หน้าไหนทุกๆการเปลี่ยนแปลงของหน้าจอแม้แต่การเลื่อนเมาส์การคลิกเมาส์เนี่ยจะเป็นจะถูกบันทึกอยู่ใน Step Recorder นี้หมดเลยครับ แล้วก็นอกนอกจากรูปภาพนะครับก็จะมีการเขียน detail ให้อย่างละเอียดเลยครับว่าเรา access ไปที่ไหนบ้างเรามีการเข้าอะไรก่อนหลังไฟล์ไหนอยู่ที่ไหน ก็คือจะสามารถ track ประวัติการใช้งานคอมพิวเตอร์ของ user เนี่ยได้อย่างละเอียดเลยครับเราก็สามารถเซฟเป็นไฟล์หรือว่าจะทำเป็นรายงานก็ได้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับผมกดเข้ามาที่ เข้ามาที่แถบ Search นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า Step Recorder สำหรับ Windows สิบ นะครับผมก็จะมีฟังก์ชันนี้โผล่ขึ้นมาให้เห็นได้เลยคุณกดเข้าไปก็จะเปิดการใช้งานได้ทันทีครับกดที่ปุ่ม Start Recording นะครับผม เรามาพูดถึงฟีเจอร์ตัวต่อไปในตัวที่ เจ็ด กันเลยนะครับผมก็คือฟีเจอร์นี้เนี่ยเนี่ยเป็นเป็นเป็นการที่ทำให้เราสามารถ search ใน Google ด้วยรูปภาพได้ คือปกติเนี่ยเวลาเรา search ใน Google อย่างเช่นเราอยาก search รูปภาพเนี่ยเราก็เข้าหน้า Google ใช่ไหมครับผมเนี่ยอ่ะสมมติ สมมติผมเข้าหน้า Google ผมอยากจะหาอ่าสมมติผมอยากจะหา Windows สิบ เราอยากจะหารูปเนี่ยใช่ไหมเราก็กดพิมพ์เข้ามาก่อนเราก็ค่อยเข้ามากดค้นรูปเนี่ยครับผมมันก็จะเป็นรูปขึ้นมาอย่างเนี้ย ในทางตรงกันข้ามนะครับผมคือ ฟีเจอร์ใหม่ของ Windows สิบ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถ Search ด้วยรูปภาพและให้มันผลปรากฏในในเป็นเว็บลิงก์เป็น list ของลิงก์ในอินเทอร์เน็ตได้ว่าไอ้รูปนี้เนี่ยมันอยู่ในเว็บไหน สมมติว่าเรามีรูปที่อยากจะหา reference เรามีรูปที่อยากจะใช้งานในการประกอบธุรกิจเอามาลงโฆษณาลงเพจแต่เราไม่รู้ว่ารูปนี้มันอยู่ใน reference ไหนมันอยู่ในเว็บไหนเป็นของใครเป็นเจ้าของหรือเปล่า เราสามารถเนี่ยครับผมเข้ามาที่ Google Image นะครับแล้วเราก็เปิดรูปขึ้นมาได้เลยสมมติอ่ะผมมีรูป อ่าผมมีรูป cover ของบริษัทอยู่ใช่ไหมอ่ะผมลากเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นแท็บนี้มานะครับคุณก็สามารถ ลากมาแล้วก็ปล่อยเมาส์วางได้เลย แล้วมันก็จะทำการค้นหาให้เลยครับผมว่ารูปที่เรา มีอยู่เนี่ยมันไปอยู่ในหน้าเพจไหนบ้างอันเนี้ยครับผมเป็นรูปของเป็นรูป cover ของเพจ Facebook ของบริษัทผมเนี่ย ของ ERT เราเนี่ยก็ เนี่ยครับมันก็จะขึ้นมาลิงก์มาให้เลยว่ารูปนี้อ่ามันมี reference อยู่ในนี้เป็นรูป cover ของเพจอะไรก็ตาม เนี่ยครับมันใช้งานค่อนข้างง่ายมากครับก็คือเราเปิดรูปขึ้นมา อ๋อขออภัยครับไม่มีอันนี้ เนี่ยเราเปิดรูปขึ้นมาเราก็ลากรูปเข้ามาในช่อง Search นี้ได้เลยครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาให้เห็นว่า reference ต่างๆของรูปรูปนี้เนี่ยมันอยู่ในเว็บไหนมันมีมันเป็นรูปในส่วนไหนของอะไรบ้างครับ ก็ฟีเจอร์นี้เนี่ยทำให้การ Search ใน Search Engine ของ Google เนี่ยมันใช้งานได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับผม ฟีเจอร์ต่อมาที่จะพูดถึงกันนะครับผมก็คือ เรียกว่า reliability history ครับก็คือใน มันไม่ใช่ command หรือว่าไม่ใช่ฟังก์ชันการใช้งานใหม่ใดๆครับแต่ว่าจะอธิบายอย่างนี้ว่า Windows สิบ เนี่ยจะทำการบันทึกทุกๆ error ที่เกิดขึ้นหรือว่าทุกๆการใช้งานอัปเดตลงโปรแกรม อะไรที่เป็นเรื่องของ การอัปเดตการ performance software อะไรของคอมพิวเตอร์เนี่ย Windows สิบ เนี่ยจะทำการบันทึกไว้ครับผมก็คือ เราสามารถพิมพ์ว่า reliability history เนี่ยครับพิมพ์แค่ rely สักอย่างมามันก็จะ ขึ้นมาให้เห็นในหน้า start แล้วเนอะ นี่ครับในหน้าของ reliability monitor เนี่ยก็จะแสดงให้เห็นเลยว่ามีการใช้งานวันไหนบ้างพอดีคอมพิวเตอร์เนี่ยผมเพิ่งจะ format แล้วก็เปิดใช้งานใหม่ไปเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเลยก็เลยก่อนหน้าเนี่ยก็เลยไม่ได้มีการบันทึก performance ใดๆ เนี่ยครับให้โฟกัสที่สามแถบด้านขวานะครับผมอ่านี้ผมเลือกวันที่ยี่สิบแปดเนอะ เนี่ยครับผมก็จะมีการแสดงให้เห็นเลยว่าเอ้ยมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง มี error มีเนี่ย Windows not properly shut down เราสามารถเข้าไป view technical detail ได้ครับ จะเขียนให้เห็นเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีปัญหาอะไร เกิดจากอะไร และสามารถแก้ไขปัญหาได้ไหม process ล่าสุดเป็นยังไง หรือแม้แต่การอัปเดต การลงโปรแกรมที่ที่เป็นเรื่องอะไรมันแบบเป็นเรื่อง positive เป็นเรื่องบวกครับผม ไม่ใช่ error อะไรแบบเนี้ย การลง Windows Update หรือว่าการลงแอปพลิเคชันเหล่านี้ครับ Windows ก็จะบันทึกไว้หมดเลย เราสามารถเข้ามาดูได้ แล้วก็จะทำเขาเรียกว่าเอาข้อมูลเหล่านี้มาทำสถิติได้ครับผม สมมุติว่าใช้งาน อันนี้เราเพิ่งลงโปรแกรม เราเพิ่งจะอัปเดตคอมตัวนี้ใหม่มา สาม วันนะ สมมติใช้งานไปสักเรื่อยๆ สักสัปดาห์หนึ่งสักเดือนหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีบันทึกสถิติให้เลยครับว่าเนี่ยคอมพิวเตอร์ตัวนี้ที่เราใช้อยู่เนี่ยอ่า performance ของมันมีมีมีอาการค้าง มีอาการ error มีอาการผิดปกติอะไรบ้าง และถี่แค่ไหน ก็คือสามารถตีเป็นกราฟได้เลยเห็นเส้นฟ้าๆนี่ไหมครับ พอดีมันสั้นครับ ก็เลยข้ามไปดูกราฟเต็มๆไม่ได้นะครับนี่ครับผมก็คือพิมพ์ช่อง search ได้เลยว่า reliability history หรือว่า monitor หรือคุณผู้ชมจะสามารถเข้าผ่านทาง control panel เลือกที่ system security security maintenance แล้วก็มาต่อในส่วนนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับเนี่ยครับ เราเลือกที่ control panel อันไหนอยู่ไหน นี่ครับ System and Security นี่เลยครับ Security and Maintenance มันจะเข้ามาที่หน้านี้ Security นะครับ ให้เราเลือกที่ Maintenance ครับผม แล้วก็ Report Problem เนี่ย on เรากดที่ View Reliability History ครับ ก็จะขึ้นหน้า Windows ของอ่าเนี่ย Reliability Monitor ขึ้นมา อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยครับ คือเราจะสามารถเรียกดูข้อมูลเหล่านี้ได้อย่างละเอียดและครบเลยครับสำหรับฟีเจอร์ใหม่ตัวที่ เก้า นะครับผม คือตัวนี้ก็เช่นเคยครับ ไม่ได้เป็น code command ใดๆ อย่างเช่นแบบพวก Windows V มาดูคลิปบอร์ดอะไรแบบนี้ครับ แต่ว่ามันเป็นลูกเล่นใหม่ของ Windows สิบ ที่ผมรู้สึกว่ามันก็เออมันทั้งดูเจ๋งแล้วก็ใช้งานได้สะดวกอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผม คือมันเป็นการที่เรา minimize ทุกโปรแกรมที่ไม่ได้ใช้งานอยู่เนี่ย สมมติเราเปิดหลายๆโปรแกรมไว้ใน background สมมติเปิด Word เปิด PowerPoint Excel Google Chrome File Explorer เปิดอะไรให้หมดเลยนะ เปิด full screen มาเนี่ยครับผม คือเราสามารถสั่ง minimize หน้าจอ Windows อื่นๆได้ โดยที่เราไม่ต้องมาไล่กด minimize ทีละจอครับ คือวิธีมันมีไม่ยากครับผม เรากดที่แถบเนี่ยครับด้านบนของ Windows ไอ้แถบบนเนี้ย แล้วเราก็เขย่าจอไปมาครับ เห็นไหมครับผม ทุกๆโปรแกรมที่อยู่ใน background เนี่ย ที่เมื่อกี้ผมเปิดไอ้ PowerPoint Excel Word อะไรค้างไว้ Google Chrome พวกเนี้ย มันจะ minimize หายลงไปหมดเลยครับผม ผมทำให้ดูใหม่ครับเนี่ยครับ เปิด Word เปิด PowerPoint เปิด Excel Google Chrome มาที่หน้า File Explorer อ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนโปรแกรมบ้างอันนี้ครับผมใช้ Google Chrome นะผมกดที่แถบข้างบนนี้ แล้วผมเขย่า อ่าเห็นไหมครับ ทุกอย่างเนี่ยทุกๆโปรแกรมที่เปิดอยู่ด้านหลังมัน minimize ลงไปหมดแล้ว โดยที่เราไม่ได้ปิดเลย ทุกอย่างยังอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมเนี่ยครับผม คือเป็นลูกเล่นใหม่ของ Windows สิบ ที่ผมว่าเออ มันใช้งานง่ายนะ เกิดบางทีเราขี้เกียจจะไปนั่งไล่กด minimize ทุกโปรแกรมเนี่ย เรากดแถบ ด้านบนเหล่านี้เนี่ยครับ แล้วก็ลากเขย่าจอเลย มันจะ minimize ทุกอันที่อยู่ที่อยู่เป็น background ที่ที่มันกำลังรันอยู่เนี่ย minimize ลงไปหมดเลยครับ โดยที่คุณไม่ต้องห่วงเลยว่าโปรแกรมมันจะปิดไหม และสำหรับฟีเจอร์ใหม่ตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ จะเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่จะมีเฉพาะในในอุปกรณ์แล็ปท็อปแล้วก็โน้ตบุ๊กครับผม คือมันเป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มมาในการใช้งาน trackpad ครับ trackpad หรือไอ้แถบสีดำๆสี่เหลี่ยมที่อยู่ใต้คีย์บอร์ดในโน้ตบุ๊กเนี่ยที่เราใช้นิ้วเลื่อนใช้งานแทนเมาส์นะครับ สำหรับ Windows สิบ เนี่ยครับผมมันมีการอ่าอัพเขาเรียกว่าอะไรอัปเดต gesture ใหม่ มีการเพิ่ม gesture ของนิ้วมือใหม่ ให้เหมือนกับการใช้งานของ MacBook มากขึ้นครับ อันนี้น่าสนใจทีเดียวครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เคยใช้งานทั้ง MacBook แล้วก็ทั้งแล็ปท็อปของเครืออ่าพวก Windows Microsoft ระบบปฏิบัติการอื่นเนี่ย เราจะสังเกตได้ถึงความแตกต่างในในเรื่องของความง่ายการใช้งานเลยครับว่าคนที่เคยใช้ทั้ง Mac แล้วก็ระบบ Windows เนี่ย จะเห็นได้ถึงความง่ายของ MacBook ที่เราเอานิ้วขยายเข้าออก หรือว่าเราใช้ สอง นิ้วเลื่อนขึ้นลง แล้วก็จะทำหน้าที่แทนแทนการ scroll เมาส์ขึ้นลงเนี่ย มันมันมันเป็นจุดเด่นของพวกระบบ MacBook อยู่แล้วใช่ไหมในขณะที่เครื่องระบบ Windows เนี่ยเราต้องมากดแถบด้านข้างที่มันอยู่ด้านขวาสุดของ trackpad นะครับผมซึ่งบางรุ่นก็ไม่มีไอ้แถบนี้ด้วย ซึ่งที่มันจะทำหน้าที่แทนแทนการ scroll เมาส์นะครับผมแล้วเราก็ไม่สามารถซูมเข้าออกผ่านการขยายนิ้ว หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรการแยกปลายนิ้วออกจากการการหุบนิ้วเข้าหากัน ให้เป็นการซูมเข้าซูมออกได้เหมือน Mac นะครับ ซึ่งใน Windows สิบ เนี่ยพวกแล็ปท็อปที่ใช้ Windows สิบ นะครับผมเขา เพิ่ม gesture ตัวนี้เข้ามาให้เราสามารถขยายหน้าจอเลื่อน scroll หน้าจอขึ้นลง แล้วก็มีอีกหลาย gesture ที่สามารถทำได้อย่าง MacBook เลยครับ ก็โดยรวมนะครับผมทั้ง สิบ ข้อที่พูดมาในฟีเจอร์ใหม่เนี่ยผมสังเกตว่ามันมีหลายตัวเลยนะที่ Windows เนี่ยเขาพัฒนาแล้วมันมีความเหมือนกับระบบ iOS เหมือนกับระบบของ MacBook มากขึ้นครับ อย่างเช่นเจ้าระบบการปรับสีจอเป็น Night Light แล้วก็มีการตั้งเวลาอัตโนมัติได้เนี่ยเหมือนกับ iPhone เป๊ะๆเลยครับถ้าผมเคยใช้งานพอดีผมเองไม่เคยใช้งาน MacBook นะครับก็เลยไม่ทราบว่าในใน MacBook เนี่ยมันมีตัวนี้อยู่หรือเปล่า แต่ในพวก iPhone iPad เนี่ยเราสามารถ ตั้ง Night Light ได้ รวมไปถึงอย่าง Storage Sense อย่างเงี้ยก็เหมือนกับคล้ายๆกับ ตัวผมก็เรียกไม่ถูกอ่ะเป็นเป็นมันเป็น เอ ไอ ที่อยู่ในระบบของ iOS ของ macOS ที่เขาจะมีการคำนวณ storage แล้วก็จะจะมีการ list มาให้เห็นเลยว่าแอปพลิเคชันไหนที่เราใช้งานมากน้อยแล้วมันกินพื้นที่มากน้อยแค่ไหนครับผม แล้วก็รวมไปถึงสุดท้ายนะครับไอ้ gesture ของ trackpad ที่ที่เราเพิ่มมาในข้อสุดท้ายที่เพิ่งพูดถึงไปเนี่ย เราก็สัมสัมผัสได้เลยว่าไอ้เจ้า ระบบของ Windows เนี่ยมันทำมาให้มันมีความใช้งานง่ายเหมือนกับ MacBook มากเลยครับอ๋อแล้วก็ผมก็เกือบลืมไปครับผมใน ข้อสามครับผมที่เราเคยพูดถึงกันไปเนี่ยการใช้งานฟังก์ชัน dictation หรือว่าการสั่งพิมพ์งานด้วยเสียงเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกับระบบเขาเรียกว่าอะไรนะ audio keyboard ใน iPhone เลยครับที่มันจะเป็นปุ่มรูปไมโครโฟนในในคีย์บอร์ดทัชสกรีนของ iPhone เนี่ย เราที่กดขึ้นมาปุ๊บแล้วเราสามารถสั่งพิมพ์ด้วยเสียงได้นะฮะซึ่งผมส่วนตัวนะรู้สึกเลยว่า ของ MacBook เนี่ยมันไอ้ของ iPhone เนี่ยยังค่อนข้างจะพิมพ์ได้แม่นกว่าของ Windows ในคอมอย่างในคลิปที่ผมเคยฉายให้ดูไปในนาทีก่อนหน้าเนี่ยครับผมหรืออาจจะเป็นเพราะว่าอุปกรณ์ไมโครโฟนของผมมันไม่ดีสู้กับการพูดใส่ iPhone ตรงๆอาจจะไม่ได้ก็ได้ครับ ก็ถ้าหากชอบคลิปนี้กันนะครับผมก็รบกวนฝากกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ERT ของพวกเราด้วยนะครับผมถ้าหากรับชมใน YouTube ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe รวมไปถึงกดแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราครับผมถ้าหากต้องการอยากจะฟังอยากจะได้ความรู้ในคอนเทนต์ใดๆอยากจะทราบ เนื้อหาความรู้ด้าน ไอ ที ด้านเทคโนโลยีใดๆเนี่ยหรือว่าการสอบ Certificate เหล่านี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันมาได้ครับว่าอยากฟังเรื่องอะไรและแอดมินจะพยายามทำผลิตคอนเทนต์แนวนี้หรือว่าหัวข้อที่เพื่อนๆอยากฟังมาให้ได้มากที่สุดเลยครับผม ถ้าหากใครสนใจสามารถติดตามกันได้ที่เพจ Facebook อ่าเดี๋ยวผมจะใส่ขึ้นในคลิปตามนี้ให้นะครับแล้วก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปครับผมชื่อ ERT Training Center ครับหรือว่า The Enterprise Resource Training ครับรูปโปรไฟล์เป็น ERT สีเหลืองๆนี่นะครับผมมาพบกับข่าวสารด้าน ไอ ที มาพบกับบทความเกี่ยวกับเทคโนโลยีในโลกแห่ง ไอ ที โลกของคอมพิวเตอร์ได้เกือบเรามีอัปเดตคอนเทนต์ทุกๆวันเลยครับผม ถ้าหากใครสนใจและอยากจะพบกันอีกก็มาพูดคุยกันได้ผ่านเพจ Facebook หรือว่าผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียตามนี้เลยครับ